สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Isuzu D-Max เก่านะฮะเป็นปี 02 ถึง 06 ติดตั้งจอ Android นะครับ นี่ครับเรามาดูกันครับเป็นจอ Android พร้อมกับกล้องนะครับนี่ฮะ ตัวนี้เป็นจอ Android นะครับ RAM 2 ROM 16 นะฮะจาก MMAX ครับผมหน้าจอขนาด 9 นิ้วฮะ หรือบางคนเรียก 10 นิ้วพร้อมกรอบนะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกนะฮะนี่เป็นกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลังตัวใหม่ล่าสุดนะฮะจาก Edition นะครับนี่ฮะกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลังระบบ Android นะครับพร้อมกับ เป็นกล้องถอยในตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ติดตั้งแล้วเป็นยังไงครับในรถนะครับ นี่ครับหน้าจอขนาด 10 นิ้วรวมกรอบนะครับ แบบนี้ฮะ
เลือกใช้ไฟเป็นสีไอบูนะฮะ
ลงในตำแหน่งเดิมนะครับ มาพร้อมกรอบนะครับ แบบนี้เลยนะฮะผ่ามาก็คงทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ติดตั้งพร้อมกล้องถอยและกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ฮะ
เป็นสีไอบูฮะ
นี่ฮะ กล้องบันทึกหน้านะครับ เป็นกล้องบันทึกนะฮะพร้อมกับกล้องถอยด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้บันทึกหน้าและบันทึกหลังด้วยนะฮะ
419นะฮะ
โอเค เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดูฮะ พอเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพตัดเป็นกล้องถอยแบบนี้ฮะ
เลือกใช้ไฟของแผงหลังครับ
โอเคนะฮะ โอเค
วงใหญ่เป็นไอบูวงเล็กเป็นสีแดงครับ
ผมฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ เป็นช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านจริงๆครับ ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 16 นะฮะฟีเจอร์หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ การเรียกใช้นะครับ ดูกล้องหน้านะฮะ ตัวนี้ฮะ เรียกดูกล้องหน้านะครับ ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเรียกดูกล้องหลังได้ด้วยนะครับ นี่ฮะเราสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสลับกล้องนะฮะระหว่างหน้าและหลัง อันนี้ดูกล้องหน้านะครับ อันนี้ดูกล้องหลัง นะครับ ไม่ใช่กล้องถอยนะฮะ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยก็จะเป็นกล้องถอยนะครับ ตัวนี้ติด 1 ได้ถึง3นะที่เรียกว่า 3 in 1 นะครับ หรือ all in 1 นั่นเองนะครับ ติด 1 ชุดนะประกอบไปด้วยกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังระบบ Android พร้อมกับกล้องถอย นะครับ เรียบร้อยเลยนะฮะ ตัวนี้หน้าจอสวยงามจริงครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจที่อยากติดตั้งนะครับ ระบบจอ Android ในรถของท่านนะครับ ใน Isuzu D-Max ปี 02 แบบนี้นะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ตัวนี้เล่น 2 แอปใน 1 หน้าจอได้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นการเช็คแอปนะครับ กดนะครับค้างไว้แบบนี้เลื่อนซ้ายนะครับ พอแบ่งหน้าจอแบบนี้ก็เปิดได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเล่นเป็น YouTube อีกฝั่งหนึ่งก็จะเล่นเป็นในส่วนของหน้าจอ กล้องบันทึกหน้านะครับ ปิดได้นะครับ นี่ฮะ เนี่ยที่ผมบอกนะครับแบ่งแบบนี้ สามารถที่จะกดนะครับกึ่งกลางหน้าจอแล้วปิดแอปที่ไม่ได้ใช้นะครับก็จะเหลือหน้าจอเดียวนะฮะแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็สวยงามนะครับ แรม2 ROM 16เวอร์ชัน10นะฮะใช้งานได้ครบครันแบบนี้นะฮะ ก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวสินค้านะครับและผลิตภัณฑ์อื่นนะครับรวมถึงเครื่องเสียงรถยนต์ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือใน YouTube Studio ฮะสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนฮะเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ